สวัสดีค่ะ วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนเรื่อง My Pet นะคะ วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เป็นคำกริยานะคะ แสดงอาการของคำนามนะคะ Dig D I G dig ขุดค่ะ Swim S W I M swim ว่ายน้ำ Jump J U M P jump กระโดด Run R U N run วิ่ง Climb C L I M B climb ปีนป่าย Fly F L Y fly บิน อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้ววันนี้คุณครูมีชิ้นงานแบบฝึกภาษาอังกฤษหน้าที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ